มากันเรื่องนี้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์มาคุณซ้อนรถผมกลับมาได้นะ
ได้ครับขอขอใส่หมวกด้วยครับ
โอเคนะครับ มากันถึงเรื่องนี้เป็นรางวัลที่หลายคนนี่ปฏิเสธบอกโอ้โห ได้รับรางวัลอะไรก็ช่างเถอะ แต่รางวัล
ครับผม
Razzie Awards เนี่ยขอไม่เอาได้ไหมนะครับ แล้วเราเราก็มีรายชื่อแล้วก็หนังยอดแย่มาฝากกันครับ เผยออกมาแล้วนะครับสำหรับรางวัล Golden Raspberry Awards นะครับหรือว่า Razzie นะครับครั้งที่ สามสิบห้า นะครับเป็นรางวัลยอดแย่ <laughs> ที่มอบให้กับ วงการหนังฮอลลีวูดที่ห่วยที่สุดในรอบปี
ครับผม
มั่นใจว่าไม่มีใครอยากจะได้รับรางวัล หรือแม้กระทั่งติดชื่อเข้าชิงรางวัล แต่หนังเรื่องนี้รับไปเต็มเต็ม Transformer Age of Extinction ดูหรือยังครับ
อืมดูแล้วครับผม
แย่ไหมครับ
ก็ผมว่าก็น่าเข้าชิงเหมือนกันนิดนึง <laughs> ความเห็นส่วนตัวนะครับ
เขาเข้าชิงเนี่ยเก้าสาขาด้วยกัน Worst Picture ภาพยนตร์ยอดแย่ Worst Supporting Actor นะครับ ซึ่งเคลเซ่แกรมเมอร์นะครับ ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับ ซึ่งที่มันขยี้ใจแบบสุดๆ ก็คือเขาติดสาขานี้เนี่ยจาก The Expendables สาม นะครับ Legends of Oz Dorothy's Return นะครับ Think Like a Man ทู นะครับ แล้วก็ Transformer Age of Extinction เรียกได้ว่าเล่นหนังเรื่องอะไรก็แย่ไปหมดนะครับ มากันที่อีกหนึ่งรางวัลที่ Transformer ได้รับ Worst Supporting Actress นะครับ ซึ่งนิโคล่าเพสก็ได้รับรางวัลนี้
ครับ
นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเธอไม่ทำอะไรเลยครับ
อะไรครับผม
นอกจากแหกปากร้องเท่านั้นนะครับ Worst Screen Combo นะครับ ที่หุ่นยนต์และนักแสดงทุกคนในเรื่องเนี่ยโดนเสนอเข้าชิงทั้งหมดนะครับ Worst uh, Prequels นะครับ Remake Rip Off Sequels หรือว่าภาพยนตร์ต่อยอดแย่นั่นเอง แน่นอนครับ Transformer ภาคนี้ได้กระแสวิจารณ์เรียกว่าคุณภาพต่ำเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็แถมยังได้รับ Worst Director นะครับ โดย Michael Bay นั่นเองนะครับ ที่ที่ได้รับชื่อเสนอเนี่ยนะครับ Michael Bay แล้วก็
ครับผม
Worst Screenplay หรือว่าบทภาพยนตร์ยอดแย่ โดนเช่นกันนะครับ แต่ปีนี้ก็มีเพิ่มมาอีกรางวัลหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ The Razzie Redeemer Award นะครับ หรือว่ารางวัลปรับปรุงตัวยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ก็เขามอบรางวัลให้กับ Ben Affleck Ben Affleck เนี่ยเคยได้รับรางวัลนี้มาแล้วนะครับจำได้ไหมฮะที่เคยเล่นกับ J-Lo ผมจำได้เลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้กำกับมือดีจากเรื่อง Argo
อ่า
นะครับแล้วก็มีผลงานดีๆ อย่างเรื่อง Gone Girl นะครับเจนนิเฟอร์อนิสตันนะครับเคยได้ได้ชิงรางวัลนี้เหมือนกัน Razzie เนี่ยสี่ครั้ง
ครับ
แต่ล่าสุดก็มีผลงานดีๆ หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเค้กเป็นต้นนะครับ หนังเรื่องเค้ก ไมค์ไมเออร์สครับผมเคยได้รับรางวัล Razzie จาก The Love Guru นะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้ก็ถือว่ามีดีกรีเป็นผู้กำกับหนังสารคดีเรื่องเยี่ยมนะครับ อย่าง Supermensch นะครับ The Legend of Shep Gordon นะครับคีนูรีฟมากันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่า เคยเข้าชิง Razzie ถึง หก ครั้งด้วยกัน แต่ปีนี้ John Wick นะครับก็ถือว่าเป็นหนังดีอีกหนึ่งเรื่องของเขานะฮะคริสเตนสจวตนะครับเคยได้รับรางวัล Razzie จาก The Twilight Saga แต่ปีนี้มีผลงานหนังดราม่าเรื่องเยี่ยมอย่าง Camp X-Ray ครับ
I can break it down strip for parts. This stuff is what's going to put you.
นี่มันแย่งั้นเลยเหรอ คือตอนนี้ผมผมอะมันตั้งอยู่เนี่ย เป็นสามมิติบลู Blu-ray เลยนะ ยังไม่มีโอกาสได้ดูสักที
ไอ้ Transformer ใช่ไหมครับ
Transformer
จริงๆแล้วผมว่าถ้าเกิดเทียบกัน
กับ
คนอาจจะคาดหวังในภาคแรกๆใช่ไหมครับพอมาเปรียบเทียบกับภาพนี้ก็อาจจะได้เข้าชิงไปเยอะเลย
อ๋อเออ แต่ไงก็ต้องดูแหละ ผมชอบ ผมชอบกราฟิกเขา
<laughs> ครับผม
นะครับอ่ะมา